นะครับเรามาที่ตรงสร้างใหม่เนาะ ตรง Docs นะเอกสารนะครับ กดคลิกเข้าไป ขั้นตอนต่อไปเขาบอกว่าเขียนสิ่งที่ทำให้หัวใจคุณเต้นแรงลงไปในกระดาษซะ อันนี้ไม่ต้องไปสนใจนะครับให้เรากดไปที่บวก เลือก Magic Write กดตัวนี้นะเลือกอันนี้นะปึ๊บโอเค บรรยายงานเขียนของคุณ5คำ ขึ้นไป สมมติว่าเราอยากจะให้มัน search หา เกี่ยวกับประวัติคอมพิวเตอร์ ประวัติคอมพิวเตอร์ ประวัติ ใช้มือเดียว ไม่ถนัดเท่าไหร่ ประวัติคอมพิวเตอร์ เสร็จแล้วทำไงครับกด Ctrl Enter หรือกดคำว่าสร้างก็ได้ครับ ปึ๊บแล้วมันก็จะทำการเขียนข้อมูล ให้เรา เห็นไหมครับ ปึ๊บโอเคแล้วก็ตรวจสอบ ข้อมูลให้ถี่ถ้วนนะครับ บางทีมันอาจจะผิดพลาดเราก็ต้องกลั่นกรองก่อนเอาไปใช้ โอเคแล้วก็กดแทรกเลยครับ ปั๊บนี่เห็นไหมครับ เราก็จะได้ ประวัติคอมพิวเตอร์โดยที่เราไม่ต้องเขียนเอง ก็พร้อม save เอาไปใช้งานหรือ ตกแต่งธีมรูปแบบอะไรก็ได้ ตามใจชอบเลยนะครับ ไปที่แชร์ก็ได้ แชร์แล้วก็ดาวน์โหลด โหลดก็จะเป็นไฟล์แบบ PDF กับ เนี่ย DOCX นะครับไปแก้ไขใน Microsoft Word โอเคประมาณนี้ ได้ไหมครับ ได้เนาะ